ห้าแต่ตัวนี้มีการรับมาแล้วนะรับมามันก็อยู่วงเดิมถูกไหมลูกคาบ ห้าอันนี้มันจ่ายออกไปชั้นหนึ่งจริงๆต้องเป็นคาบหกอันนี้มันจ่ายออกไปอันหนึ่งจริงๆต้องเป็นคาบเจ็ดนักเรียนอิเล็กตรอนเดี่ยวจำได้ไหม อิเล็กตรอนเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้นิดนึงนะลูก มันจะเป็นออร์บิทัลของมัน ตรงนี้ ถ้า s ออร์บิทัลเนี่ยถ้าอย่างนี้เขาเรียกอิเล็กตรอนเดี่ยวถูกไหม ถ้าอย่างนี้อิเล็กตรอนเข้าคู่ นี่คือ s ออร์บิทัลจำได้ป่ะลูกแล้วถ้า p ออร์บิทัลก็จะมีสามบล็อก จำได้ไหม อันนี้มันจะจัดเรียงเดี่ยวก่อน แล้วจัดเข้าคู่ นึกออกนะตรงนี้เขาเอาโอเคตรงนี้จำได้นะลูก แล้วเรียนมาดูตรงนี้อิเล็กตรอนเดี่ยวบอกอาจารย์ไม่รู้ เอส พี ดี เอฟ แล้วจะรู้เหรอดูนะเดี๋ยวกูจะให้ทำโจทย์ว่านี่จะทำได้ไหม นักเรียนดูตรงนี้เลยฮะ นักเรียนเอาอิเล็กตรอนที่ไม่ใช่เป็นสอง แปด สิบแปด สามสิบสองเอามาเรียงเลยจะรู้ทันทีว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยว แต่ถ้ามันอยู่ในสอง แปด สิบแปด สามสองมันเต็มเอียด ไม่ต้องไปหาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ในสอง แปด สิบแปด สามสองถูกไหมแต่ไอ้เจ้านี้เห็นไหมสอง แปดอันนี้ไปวุ่นวายเลยมันดูตรงนี้ ถูกไหมดูที่เลขเก้านั่นเองเอาเลขเก้าตัวนี้มาจัดเป็น S P D F เพราะจริงๆพวกนี้มันมาจาก S P D F ถูกไหมลูก นักเรียนเอาเลขเก้ากระจายให้ S P D F กระจายให้ S ได้กี่ตัวต่อสิลูก สอง P หกเป็นแปดแล้ว D ก็คือเลขหนึ่ง ถูกไหมลูก เป็นเก้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสอง หกแล้วก็ D เท่ากับสิบมันจะเต็มพอดีเพราะแสดงว่า d orbital ตัวนี้มีอิเล็กตรอนตัวเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเดี่ยวอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวกูขยับนิดนึงนะ มีอิเล็กตรอนตัวเดียวถูกไหมลูก ตามทันไหมมีตัวเดียวว่างอยู่ ต่อไปเอานักเรียนตอบกูซิตัวที่สองนักเรียนจะเอาใครมาแตก สิบสามอันเดียวเหรอ นี่ไงฮะหนึ่ง ถูกไหมลูกหนึ่งนักเรียนก็กระจายไป S P D F อันนี้ก็ S P D F ทุกอย่างเป็น S P D F หมดถูกไหมแต่ไม่จำเป็นต้องเต็ม F P D F ถูกไหมอันนี้นักเรียนก็จัดเป็น S หนึ่งเดี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ใช่ไหมลูก นะตัวนี้เดี่ยวอยู่ทีนี้นักเรียนก็จัดตัวนี้เป็น S P D มันไม่ถึง F หรอก บอกคุณซิลูก S มีกี่ตัว สอง P แล้วลูกหกเป็นแปดแล้วนะขาดอีก ห้า ตอบซิอิเล็กตรอนเดียวกี่ตัว หกนะ ถูกไหมลูกอยู่ใน S orbital ตัวนี้นั่นอย่าเผลอ ตัวหนึ่งถูกไหม S orbital อยู่ได้ตัวเดียว แต่อยู่ใน D orbital อีกห้าเห็นไหม ห้านี่ต้องอยู่เดียวหมดเลยได้หกตัว เข้าใจไหมลูกนั่นไม่ต้องไปนั่งเรียง เอส พี ดี เอฟ มาดูตรงนี้ ทีนี้พอมาดูตัวนี้ตอนนี้ดูเอานักเรียนตอบตัวถัดไปเลย ตัวถัดไปเอาใครมาแตกลูก เลข สี่ถูกไหมสอง แปด สิบแปด สาม สองอย่าไปวุ่นวายกับมันนะถูกไหม นักเรียนสี่นักเรียนก็ S P D พอแล้ว S P ก็พอแล้วมันนิดเดียวเอง ตอบสิลูก S มีกี่ตัว สองก็เต็มแล้ว P แล้วลูกสองเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเดียวกี่ตัวสองตัวเองถูกไหมอยู่ใน p orbital สองตัว อันถัดไปเอาใครมาแตกลูก หนึ่ง หนึ่งมันก็ S หนึ่งตัวก็อิเล็กตรอนเดียวหนึ่งถูกไหม ถามว่าตอบเร็วเลยนะทีนี้ ดูนี้นี้นี้ถามว่าเอาใครมาแตก ไปแตกทำไมอะลูกถูกไหมลูกมันลงแปด สิบแปด สามสองไม่ต้องเลยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เลย ถูกไหม นั่นเลยเอาตัวถ้ามันไม่มีอิเล็กตรอนเดียวแล้วถ้ารักษานี้ อะไรนะลูก D สูงสุดเท่าไหร่ใช่ไหมสิบไง จำได้ไหมลูกอ่าตรงนี้เดี๋ยวคุณตรงนี้นิดนึง S สูงสุดเท่าไหร่ลูก สองถูกไหมลูกและ P ล่ะ หกไม่สามบอกและ D ล่ะ สิบฮะถูกไหมลูกสิบและ F ล่ะ สิบสี่ถูกไหม ทำไมลืมเหรอ ใช่ไหมสิบสี่นึกออกไหมมันจะจัดเดี่ยวไปก่อนนะเอาละ ชัวร์นะ นักเรียนทางบ้านหนูเปิดนะลูกหน้าสิบเอ็ด ข้อแรกเลย เป็นข้อสอบ เอ เน็ต ฮะ ไหนลองจัดให้ครูดูสิ ข้อใดถูก หน้าสิบเอ็ดค่ะ มีไหมลูก จัดดีๆนักเรียนจัดไม่ต้องเป็น เอส พี ดี เอฟ นักเรียนจัดเลย เลขอะตอมยี่สิบห้า สองบวกเขาถามว่าใครมีอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุด และถ้าเป็นไปได้ตอบครูได้ด้วยว่า ข้ออื่นล่ะ อิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัว เรื่องนี้บางครั้งเราละเลยใช่ไหมเราบางบางครั้งนึกว่าง่าย เยอะมากในข้อสอบนะลูกระวังเลยฮะกลายเป็นปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งออกน้อยฮะ ได้เท่าไหร่ ชัวร์ คำตอบคือข้อหนึ่งใช่อิเล็กตรอนกี่ตัวข้อที่หนึ่ง สามเอาละลองดูนะ นักเรียนลองดูข้อแรกลูก ข้อแรก มาดูข้อแรกนักเรียนจัดเรียงก่อนแล้วนักเรียนรับจ่ายปกตินะลูกกูจัดตรงนี้นะอ่านักเรียนช่วยครูลูกตัว A จัดสิลูกยี่สิบห้าจัดเป็น สอง แปด มันต้องเหลือแค่ยี่สิบสามนะถูกไหมเพราะจ่ายไปสองตัวสอง แปด สอง แปดเอาออกไปเลยลูกเวลาเราจัดจ่ายออกไปจ่ายวงนอกสุดออก ถูกไหม <laughs> ไม่ใช่จ่ายวงที่รองจากวงนอกสุด นึกออกไหมเอาเอาเอาจ่ายจ่ายตอนที่ยังไม่จ่ายเอายังไม่จ่ายสองแปดถ้ายังไม่จ่ายนั่นจัดว่าไงลูก สองแปด สิบสามสองถูกไหมแล้วถ้านั่นจ่ายนั่นจ่ายตรงนี้เหรอนั่นจ่ายวงนอกสุดนะ จ่ายเหมือนธาตุปกตินะลูก ถูกป่ะ นี่นี่ยังไม่จ่ายนะลูก เลขอะตอมยี่สิบห้าดูดูดีๆนะลูกเอาให้ดีนะตรงนี้นักเรียนจะพลาดบ่อยมากสิ่งที่ครูหยิบมาคือสิ่งที่นักเรียนพลาด ถูกไหม สองแปดแล้วก็สองมันเป็นธาตุ transition ดูออกไหมลูก แล้วก็สิบสามที่เวลาจ่ายเล่นไปจ่ายตรงนี้ออกได้ไงล่ะเวลาจัดจัดวงนี้เป็นวงสุดท้ายเวลาจ่ายจ่ายวงนอกสุดเหมือนธาตุปกติทุกประการ เพราะฉะนั้นเอาออกไปตัวนี้นี่คือสองบวก ถูกไหมจัดตรงนี้สิฮะ S P D จัดสิลูก S เท่าไหร่ สอง P แล้วลูกหกเป็นแปดแล้วขาดอีก ห้าตอบสิถ้า D ห้าวาเลนซ์เท่าไหร่เลยลูก เอออิเล็กตรอนเดี่ยวห้าเลยนะลูก ตัวนี้ห้านะ โหน่าจะกินขาดแต่ไม่แน่นะ เมื่อกี้นักเรียนพลาดครูรู้เพราะนักเรียนไป ไปจ่ายตัวนี้ออกหรือเปล่า ใช่ไหมลูก โน้ตไว้อะไรที่พลาดอะโน้ตไว้เวลาจัดแต่จัดวงนี้เป็นวงสุดท้ายแต่เวลาจ่ายจ่ายวงนอกปกติ โน้ตไว้ทุกจุดนะลูกนี่ข้อสอบ เอ เน็ต โน้ตทุกจุดลูก ต่อไปนักเรียนดูตัว B สิคะช่วยเรียงสิลูกตัว B สิบห้า จัดเรียงให้ครูหน่อย สอง แปด ห้า สองตัวนี้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาถูกไหมลูกเอาห้ามาจัดเลยจัดสิลูก S P S จัดได้สอง P จัดได้สามคู่เดียวเอออิเล็กตรอนเดียวกี่ตัว สามถูกไหม P orbital ถูกไหม P orbital มันมีแค่นี้เนี่ยสามตัวก็หนึ่งสองสามสามแพ้กอไก่ ถูกไหม ถัดไปลูกตัว C C สิบหกจัดสิลูกเร็ว สอง แปด หกรับไปสองเป็นแปดไม่ต้องไปวุ่นวายเลยถ้าลงแปดก็คือ ศูนย์เลย ถูกไหมถ้าลงแปด แปด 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 แปดข้อสอบถ้ามันลงแปด แปด แปด สองอะไรตัดเลยนะถูกไหมลูกอันสุดท้ายลูกสี่สิบสี่เขาออกใช่ไหมถ้าฐานที่ชั้นนะสี่สิบสี่ตัวนี้นั่นเรียนเรียงได้ไงคะสี่สิบสี่บอกกูสิลูก สอง แปด สิบแปด สิบหกไม่มีตัวไหนที่เราจัดหมู่สิบหกมีเหรอ ถูกไหมลูกอย่างนี้เราต้องเอะใจแล้วเฮ้ยหมู่สิบหกมีเหรอไม่มีนั่นต้องเป็นฐานที่ชั้นแน่นอนนั่นต้องจัดให้มันลงสองหรือหนึ่งก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้นั่นเองจัดไปจะรู้เอง นั่นเองจัดเป็นสองก่อนนะเพราะมาตรฐานและตรงนี้ก็เป็นสิบสี่ถูกไหมลูก เข้าใจไหม นั่นบอกจะรู้เองเหรอเดี๋ยวคุณจะทำให้ดูนะว่ารู้เองยังไงจัดเรียงสิลูกตรงนี้จัดเรียง S P นั่นไม่ต้องไปสนใจตรงนี้แล้วถูกไหมเพราะถ้าลงสองนะ S P D ตอบสิลูก S มีสอง P มีหกเป็นแปดแล้วขาดอีก ขาดอีกหก ขาดอีกหกคู่โดดเดียวเออเอออิเล็กตรอนเดียวกี่ตัว เท่าไหร่ขาดเดียว D หก สี่สิลูกบางคน D หกหกเลยเงี้ยนักเรียนดูสิ ปื๊ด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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเดียวมีแค่สี่ ถูกไหมลูกเพราะมาเข้าคู่อันหนึ่ง ตามทันไหมลูกได้สิเพราะคำตอบคือข้อ กอไก่ นักเรียนย้อนมาหน้าแรกนิดนึงนักเรียนทางบ้านย้อนมาด้วยนะลูกกลับมาที่หน้าแรกนิดนึง กลับมาที่หน้าแรกนะลูก อ่ามาดูตรงนี้ อาจารย์บางคนบอกอาจารย์ครับแล้วถ้าสมมุติว่าผมจัดเป็นสอง แปด สิบสาม หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้เลขหนึ่งมันจะฟ้องเองตอนจัดเรียงคู่โดดเดี่ยวเออจัดเรียงอิเล็กตรอนเดี่ยวนั่นเลยดูนะครูจัดตรงนี้เป็นสองเพราะครูไม่รู้ ดูนะจำหลักไว้ด้วยนะจัดเป็นสองตรงนี้ก็จะเหลือสิบสองถูกไหมลูก ใช่ไหมพอสิบสองพอเรียนแตกปั๊บมันกลายเป็นสอง หก D สี่ จำได้ไหม D ที่เสถียรต้อง D อะไรลูก D ห้า